สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยบนนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรเก่านะคะ มาปรับปรุงของสูตร A9 นะคะ สูตร A9 ของเราก็มายาวนานมากเลยนะคะ งวดที่ผ่านมานี้รู้สึกว่าเขาจะ บิดไปอยู่ประมาณ น่าจะบิดไปนิดหนึ่งนะคะพี่ช้างก็เลยจะมาปรับปรุงสักหน่อยนะ เดี๋ยวท้ายคลิปก็ให้ดูก็แล้วกันนะคะ ทีนี้เรามาคำนวณกันเลยค่ะ ส่วนที่เอามาคำนวณนะคะท่านผู้ชม ส่วนที่เอามาคำนวณเดี๋ยวให้ดูแป๊บนะคะ อันนี้จะเป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักพันของงวดนี้ค่ะ แสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็เอา หลักร้อยเอามาตั้งตรงนี้นะคะ บวกกันลงมาก็เป็น0นะคะ แล้วเอาหลัก10มาตั้งตรงนี้ก็เป็น9นะคะ บวก8ก็เป็น9ค่ะ เอา6มาบวก0ก็เป็น6นะคะ096นะคะ ที่เราเอามาตั้งนะคะ ตรงนี้นะคะ096นะคะ แล้วก็บวก5คงที่นะคะ ที่นี่เรามาดูกันเลยนะคะ รู้สึกว่าพี่ช้างง่วงนอนนะ อาจจะพูดแบบติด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 ขัดๆนิดหนึ่งนะ FC ท่านผู้ชม มา ทีนี้เอา9นะคะ9บวก6นะคะ ก็เป็นลงท้ายเลข5นะคะ บวก5อีกทีนะคะ ก็เป็น0ค่ะ0เพิ่มแต้มแล้วลดแต้มนะคะทีนี้อันนี้พี่ช้างมาปรับปรุงนะคะ เข้าที่ตัวนี้เลยนะคะ มีตัวแถมมาด้วยนะคะ นี่สูตรหลักหน่วยเนาะ ไม่เป็นไรเราก็วงแค่หลักหน่วยก็พอค่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ2 2บวก5เป็น7ค่ะ บวก5คงที่อีกทีนะคะ ก็เป็นลงท้ายเลข2ค่ะ2 3 1อย่างนี้นะคะ เข้าที่ตัวนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นสูตร A9 มาปรับปรุงใหม่นะคะท่านผู้ชม ปรับปรุงใหม่นะคะ ฟังให้จบนะคะ ทีนี้มาดูอีกงวดที่3ค่ะ5บวก3นะคะ ก็เป็น8ค่ะ บวก5อีกทีนะคะ ลงท้ายเลข3ค่ะ3 4 2อย่างนี้ค่ะ ตรงที่เข้า ดูกันงวดที่4กัน5บวก2เป็น7ค่ะ บวก5อีกทีนะคะ เป็นลงท้ายเลข2ค่ะ2 3ลดแต้มค่ะ ทีนี้ดูกันต่อ โอ้อะไรเนี่ย4บวก7ค่ะก็เป็นลงท้ายเลข1ค่ะบวก5อีกทีนะคะก็เป็น6ค่ะ6 7 5นะคะก็ยังเข้าอยู่นะคะสูตรนี้นะคะที่เราปรับสูตรนี้รู้สึกว่าก็ยังเดินดีนะคะ3บวก3เป็น6นะคะบวก5อีกทีนะคะเป็นลงท้ายเลข1ค่ะ1 2 0อย่างนี้ค่ะ เข้าทั้งหลักร้อยเลยนะคะ4บวก8นะคะก็เป็น12ค่ะ บวก5อีกทีนะคะลงท้ายเลข7ค่ะ7 8 6อย่างนี้ค่ะ นี่ มีตัวแถมด้วยนะ มาดูกันต่อนะงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ สูตรอธิบายตั้งแต่หัวคลิปแล้วนะคะ FC พี่ช้างอธิบายตั้งแต่หัวคลิปแล้วนะคะ ขึ้นไปดูเข้าย้อนกลับไปดูนะคะ อันนี้0บวก2นะคะบวก5นะคะก็เป็นลงท้ายเลข7ค่ะ7 8ลดแต้มเป็น6อย่างนี้ค่ะ เข้าที่ตัวนี้เลยนะ มาดูกันงวดที่เพิ่งออกไปค่ะ ไม่ใช่งวดที่จะออกนี้นะคะ พี่ช้างอธิบายตั้งแต่หัวคลิปแล้วนะคะ FC อันนี้ก็จะเป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักพันค่ะ พี่ช้างอธิบายตั้งแต่หัวคลิปแล้วนะคะส่วนตัวนี้ก็เอาหลักหน่วยมาบวกกับหลักแสนละค่ะหลักหน่วยของเราก็เป็นเลข6เนาะมาบวกกับหลักแสนก็เป็น7เห็นไหมคะเสร็จแล้วก็เอา0มาบวก9ก็ยังเป็น9นะคะแล้วก็เอา6มาบวก9อีกทีนะคะก็เป็น5นะคะ หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยบวกหลักหน่วยนี้นะคะขออภัยค่ะหลักหน่วยบวกหลักพันนี้นะคะท่านผู้ชมก็ย้อนขึ้นไปดูก็แล้วกันนะคะอธิบายตั้งแต่หัวคลิปค่ะ1บวก6นะคะก็เป็น1บวก5นะคะก็เป็น6ค่ะบวก5อีกทีนะคะก็เป็นลงท้ายเลข1นะคะ เป็นเลข1 2 0โอ้ ทีนี้เราค่อยมาดูกันสูตรอื่นๆกันนะคะ อันนี้เราก็มาปรับปรุงแล้ว ตอนที่งวดก่อนหน้านั้นนะคะ งวดก่อนหน้านั้นเขาจะ บวกอย่างนี้นะคะ0บวก0บวก2นะคะ ก็เป็น2นะคะ แล้วก็บวกค่าแต้มเป็น7นะคะพี่ช้างก็จะเอามาตั้ง2 7 8อย่างนี้ค่ะ งวดที่แล้วนะคะ อันนี้พี่ช้างก็เอามาปรับปรุงแล้วนะคะ เอามาปรับปรุงให้เขาเข้าเป็นสูตรใหม่ก็แล้วกันนะคะ โอเคนะคะ สูตรนี้ท่านใดที่ชอบก็ลองแคปไว้ก่อนนะคะ เอาเก็บไว้เป็นสถิติก่อนนะคะ สูตรนี้พี่ช้างคิดว่าน่าจะมีอยู่นะ เพราะว่าเขาชนกันหลายสูตรแล้วนะคะ สูตรที่ไม่ชนกันก็มีนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาจะมาตรงตามหลักหน่วยนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าสมมติว่าเขาไม่ชนกันน่าจะสลับกันหรือเปล่านะคะ เราก็ต้องเก็บสถิติไว้ก่อนค่ะท่านผู้ชม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สูตรนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็อาจจะพูดอะไรแบบ ไม่ค่อยคล่องแคล่วติดๆขัดๆสักเล็กน้อยนะ รู้สึกว่าง่วงนอนมากเลยอะ FC ช้างก็จะรีบถ่ายไว้ก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ